เดือนสิงหาคมถือว่าเป็นเดือนมหามงคลนะคะมาดูคำขวัญวันแม่ 12 สิงหาคม 2559 นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานคำขวัญวันแม่ประจำปี 2559 สอนให้ลูกทั้งหลายเดินสายกลางทำทุกอย่างพอดี มีเหตุผล ประกอบด้วยคุณธรรมนำทางตน ย่อมได้คนดีพอต่อบ้านเมือง เพื่อที่จะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแก่ประสบกนิกรชาวไทยเช่นเดียวกับคำขวัญในปีก่อนๆนะคะที่เราได้มีการรวบรวมไว้ล้วนมีความหมายหลายอย่างค่ะที่ควรค่าแก่การทำความเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามเพื่อเป็นมงคลชีวิตติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
จากคำขวัญวันแม่ประจำปีพุทธศักราช 2559 ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานให้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย พระองค์พระราชทานคำขวัญให้เดินทางสายกลาง มีเหตุผลและมีหลักธรรมในการดำรงชีวิต เพียงเท่านี้ก็สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างสงบสุข
คิดว่าถ้าเราเนี่ยทำชีวิตวันนี้เนี่ยให้ดีที่สุดหรือยัง เราก็จะต้องดำเนินมาทางสายกลางก็คือรู้จักพอค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีเกินหรือว่าอย่างนี้เราก็รู้จักแบ่งปันให้คนอื่น ให้เขามีพอประมาณเหมือนเราเหมือนกันค่ะ
ถ้าทุกคนรู้จักประมาณตน รู้จักพอประมาณ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการใช้จ่ายหรือการใช้ชีวิตในทุกๆด้านนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเงินเพียงอย่างเดียว สามารถจัดสรรเวลา สามารถบริหารเวลา แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึง การที่เรารู้จักประมาณตนนะคะ ซึ่งทั้งสองพระองค์มักจะเน้นย้ำในเรื่องของความพอเพียง การเดินทางสายกลาง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล ซึ่งสิ่งนี้นะคะ หนูคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียวค่ะ
ทางสายกลางในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงการทำแต่พอดี ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป การใช้ชีวิตที่ไม่ตึงเกินไปหรือหย่อนจนเกินไป ย่อมเป็นผลดีต่อผู้ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิต
พุทธศาสนาก็เรานิยมมาสอนว่าปฏิบัติสายกลางคืออย่าตึงไปอย่าหย่อนไปให้พอดีพอดีมัชฌิมาปฏิปทาคือปฏิบัติสายกลาง อะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนเราทำงานด้วยกันเนี่ยหามยุ่งหามค่ำไม่พักผ่อนร่างกายทำตลอดเพื่ออะไร เพื่ออนาคตเพื่องานและเพื่อเงินแต่เวลาต้องถึง สุขภาพร่างกายให้เรา
คำขวัญที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานในแต่ละปีไม่เพียงแต่เป็นคำสอนให้เป็นหลักในทางปฏิบัติเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงเหตุการณ์บ้านเมือง และพระราชกรณียกิจของพระองค์ในแต่ละปีอีกด้วย ดังเช่นคำขวัญปีพุทธศักราช 2558 ดินและน้ำ ลมและฟ้า ป่าและเขา รวมกันเข้าคือทรัพย์สินแผ่นดินแม่ ฝากลูกไทยรวมใจพักรักดูแลเพื่อมอบแก่หลานเหลนไทยไปชั่วกาล ที่นอกจากจะเป็นคำสอนใจแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ทรงให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะป่าไม้และต้นน้ำ ขณะที่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ในปีพุทธศักราช 2549 พระราชทานคำขวัญว่า รักในหลวงพร้อมใจใส่เสื้อเหลือง รักบ้านเมืองจงน้อมใจให้สร้างสรรค์ ใส่สีเดียวแล้วใจเดียวกลมเกลียวกัน รักเช่นนั้นชาติของตนจึงพ้นภัย พระองค์ทรงสะท้อนความแตกแยกของประชาชน และทรงต้องการให้ทุกคนรักกันและกลมเกลียวกัน ซึ่งหลายคนเลือกวาระสำคัญอย่างเช่นวันแม่ ในการเริ่มทำความดีกับคนใกล้ตัวอย่างบุพการีของตนเอง พร้อมกับยึดหลักคำสอนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นมงคลชีวิต ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ดำรงชีวิตในสังคมอย่างสงบสุข